สบายดี สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ ฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศ มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมาเบิ่งทางด่วนนะจ้าพี่น้อง เบิ่งทางด่วนจาก ทางด่วนอันแถวแถวอตก
อตก
พี่น้องเอ้ยตลาดอตกเนาะ สิไปลงอยู่
หัวลำโพง
หัวลำโพงจ้าพี่น้อง
เพื่อที่จะไปเยาวราช
เพื่อที่เราจะไปเยาวราชนะคะท่านผู้ชม ก่อนสิขึ้นทางด่วนเนาะ เฮาก็เลยอยากถ่ายคลิป ให้พี่น้องเบิ่งความ
สวยงาม
สวยงามของ
ทางด่วน
ทางด่วนที่อยู่เมืองกรุงเทพนะ ให้ท่านผู้ชมดูนะคะ บ่แน่ใจว่ามีใครเคยผ่านมาเส้นนี้ไหมนะคะ มีใครผ่านเคยผ่านมาบ่คอมเมนต์บอกกันนำเด้อ
ทางขึ้นจะอยู่ตรงข้าม
ทางขึ้นจะอยู่ตรงข้ามกับอัน
รถศูนย์ศูนย์
ศูนย์สถานีกลางบางซื่อนะคะท่านผู้ชม มื้อนี้เราสิไปเยาวราชเนาะพี่น้องเนาะ ต้องขึ้นทางด่วนนะทุกคน ถ้าแบบเราไม่ขึ้นทางด่วนก็คือแบบ
รถติด
รถติดสองชั่วโมงก็ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะ ขึ้นทางด่วนประเทศไทยก็ต้องเสียตังค์นะคะท่านผู้ชม ไม่ใช่ขึ้นฟรีนะคะ อันนี้บอกคนที่แบบไม่เคยขึ้นเนาะว่าขึ้นทางด่วนนะไม่ใช่ฟรีนะคะ ขึ้นทุกครั้งต้องจ่ายตังค์ทุกครั้งนะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้เป็นหน้าด่าน
ต้องเรา เราใช้ช่องอัตโนมัติ
โอเค
ยี่สิบบาท
ทุกครั้งขึ้นรอบนี้กี่บาทคะ ห้าสิบบาทเนาะพี่น้อง ห้าสิบบาท ไปทุกคนไปชมความสวยความงามของบนทางด่วนนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าจะเป็นแบบใดจะสวยงามขนาดไหนนะคะ บ่แน่ใจว่าจักนาทีคือกันเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราจะ ตอนนี้ก็คือประมาณ ยี่สิบหก นาทีเนาะ สิบสามโมงยี่สิบหก นาทีนะ ไปฮอด ไปลงทางด่วนนั่น สิจักนาทีเนาะทุกคนเนาะ ก็ลุ้นนำกันพี่น้อง สถานการณ์การจราจรวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะ
ติดนิดหน่อย
ไปเยาวราชพี่น้องมื้อนี้หั้น สิว่าจั่งใดเกาะ สิไปย่างเล่นแถวแถวเยาวราชเนาะทุกคนเนาะ น้ำก็บ่ได้ไปเป็นสองเดือนแล้วพี่น้องเอ้ย หยุด อ่า ตอนนี้คือเป็นบรรยากาศนะคะท่านผู้ชมอยู่ด้านบนทางด่วนนะคะ ทางด่วนเขาเอิ้นว่าทางด่วน อั่น อิหยังเกาะตัวนี้นะ
อืมก็เรียกทางด่วนปกติ
บ่ทางด่วนเส้นใด
ทางด่วนเส้นไอ้ไอ้ไอ้
เออ คือร้อนแท้เนาะ
อืม
จะบ่ให้เปิดอันนี้บ่ ร้อนร้อนเออข้อยก็ว่าอยู่ เออ ทาง อั่น ทางด่วนที่เรา ตอนนี้เราอยู่เส้นใดเกาะ ทางด่วนอิหยังเขาเอิ้น เส้นใด
เส้นใด
เส้นหยังดินแดงหรือว่าเส้นพระราม อ่า อิหยังหั้นนะ
ทางด่วนทางด่วนก็เรียกว่าทางด่วนเส้น
เส้นอะไรคะ
อืมพระรามพระรามพระรามเก้า
พระรามเก้า ถูกบ่ <laughs> เอ้า
โอ้
คนขับก็บ่รู้ว่าเส้นหยัง
เออ
แต่เราก็น้ำแฮ่งบ่รู้เด้อ ถามเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นก็บอกบ่รู้คือกันบัดนี้เอาแหละ มึงสิอ่านเบิ่งเองดอก อันนี้มันอยู่ทางด่วนเส้นดินแดงนะพี่น้อง เส้นดินแดง เส้นบางนา เส้นดาวคะนองเนาะจ้ะ เส้นพระรามเท่าใดพระรามสองหรือพระรามหนึ่ง
พระรามเก้า
พระรามเก้าโอ้
ไปได้ทุกที่เส้นนี้
โอ้ เส้นนี้ไปได้ทุกที่นะ อือฮึ อันนี้เป็นบรรยากาศอยู่ด้านบนเนาะพี่น้อง โอ้ สวยแรงเนาะ สวยงามจังๆนะคะ ดาวคะนองสิบเจ็ดกิโล อ๋อ สูตรนั้นเคยถ่ายอยู่เนาะพี่น้องเนาะ คลิปอันอยู่บนทางด่วนนะ อยู่บนทางด่วน แต่ว่าคลิปนั้นน้ำถ่ายกลางคืนเนาะ ถ่ายกลางคืน แต่ว่าบ่แม่นเส้นนี้เดะ เป็นอีกเส้นหนึ่งไปลงเกษตรนวมินทร์แม่นบ่ อ๋อ โอ้ แยกไปพู้นก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ แยกทางพี้ก็ได้ โอ้โห สวยงามค่ะท่านผู้ชม ฝั่งนู้นก็เป็นทางด่วนนะคะทุกคน เส้นนู้นน่าจะแยกไปเกษตรนวมินทร์แม่นบ่ เส้นฝั่งนะ หรือว่าจั่งใด
เส้นหน้าก็จะแยกไปยมราช
อ๋อ
กับ สีลมเส้นนี้ก็ไปได้ ตรงไปก็ไปสีลม
โอ้ไป ไปสีลมก็ได้ ไปหัวลำโพงก็ได้นะคะทุกคนเส้นนี้ ต้องถามคนรู้เส้นทางนะ ถ้าให้หนูพูดบางทีก็แบบว่าอาจจะพูดไม่ถูกนะคะ ไม่ค่อยรู้เส้นทาง เส้นทางมัน มันเยอะน่ะ จำบ่ได้ ถ้านั่งรถเมล์ก็ลงตามป้ายก็พอไปถูกอยู่ บ่ บ่ไกลพี่น้อง ยมราช ดาวคะนอง บางนา แนมไปก็เห็นตึกแล้วเนาะ ตึกอั่น กลมกลมหั้นน่ะพี่น้อง เหลืองเหลืองเนาะ ที่อยู่ด้านบนนะ แนมไปอันนั้นเป็นบางรัก แสดงว่าบ่ไกลพี่น้องเอ้ย จากที่เราขึ้นน่ะ ประมาณสิบนาทีมั้ง สิบนาทีเนาะ สิบกว่านาทีก็ลงแล้วนะ คิดว่า โอ้ เห็นบ่ อันนี้เป็นบรรยากาศทางด้านบนนะทุกคน ป๊าด พี่น้องสวยงามขนาดเลย เห็นตึกใบหยกเนาะ ป๊าดทิโธ เป็นจั่งใดงามบ่ โอ้ ถูกรางวัลที่หนึ่งพู้นแหละสิได้ไปขึ้นตึกใบหยกก็ได้
อืม
สองตัวท้ายก็ยังบ่พอ <laughs> ได้แต่จ้างค่าทางขึ้น
กินบุฟเฟ่ต์มื้อละเจ็ดร้อยเก้าสิบ
อือ ใช่แล้ว งามบ่ท่านผู้ชมงามบ่ เป็นจั่งใด เป็นตาหลงอยู่บ่นี่ มีแต่ตึกเนาะ เอาจริงๆเลยแบบเคยเห็นแต่ใน ที วี นะพี่น้อง ตึกจั่งซี้บ่คิดว่าสิได้มาเห็นกับตาเนาะพี่น้องเนาะ ตอนยังน้อยอยู่บ้านเดะแบบเบิ่ง ที วี เนาะหรือว่าเบิ่งโทรทัศน์ เห็นแล้วก็รู้สึกว่า โอ้ เราสิได้มีบุญวาสนามาเห็นอยู่บ่แบบนี้นะ คืองามแท้มีแต่ตึกสูงสูงสวยสวยแบบนี้นะทุกคน แต่ แต่แล้วแต่ในที่สุดเราก็ได้มาเห็นด้วยตัวเราเองนะคะ ตอนยังน้อยอยู่บ้านนี่โอ้ยพี่น้อง เว้าเรื่องเมืองไทยนี่ บ่คิดว่าสิได้มา บ่คิดว่าสิได้มาแบบว่ามาอยู่ไทยเด้พี่น้อง บ่คิดบ่ฝันเลยเนาะว่าเราสิได้มาอยู่ไทยนะ ตอนยังน้อยเนี่ย ได้แต่เบิ่งใน ที วี หรือว่าเบิ่งในโทรทัศน์ โทรทัศน์ก็เป็นโทรทัศน์เรือนคนอื่นพี่น้องเป็นจอขาวดำเนาะจ้ะ ประมาณนั้นทุกคน อู้เนี่ยไปเห็นตึกว่ะทุกคนสวยงามเนาะตึกอันน่ะไอคอนสยามก็เห็น ตอนนี้เราก็ลงแล้วนะคะท่านผู้ชมจาก ทางด่วนเนาะ ลงมาก็เจอสี่แยก
สี่แยก สี่แยกพระรามสี่
สี่แยกพระรามสี่นะทุกคน ด้านบนก็ยังสามารถตรงไปอีกได้นะ แต่อาจจะไปลงที่ไหนไม่รู้เหมือนกัน ข้างบนนะคะ
ข้างบนก็ไปลงสีลม
ไปลงสีลมอะไรแบบนี้นะคะ
ต่อไปก็ลงสีลม
อ๋อถึงแล้วทุกคนใช้เวลาประมาณสิบนาทีอีดีพี่น้อง ตอนนี้เวลาสิบห้าโมงสามสิบสี่เนาะตอนที่เราขึ้นอ่ะสิบห้าโมงยี่สิบหกก็สิบนาทีพอดีไหมพี่น้องบ่บ่ไกลเนาะพี่น้อง ถ้าเราขึ้นทางด่วนก็คือแบบว่ามันก็บ่ไกลแหละ ถ้าเรามาทางธรรมดาเนี่ยก็โอ้เป็นชั่วโมงพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะทุกคน เลี้ยวขวาไปหัวลำโพงนะทุกคน เลี้ยวซ้ายไปสามย่านตรงไปเป็นมหานคร มหานครนี่เป็นบอนจังไดก็เขาสิเอิ้นว่าจั่งใดเป็นเป็นที่ที่ที่เก่าที่เคยทำงานถนนมหานครนะ แต่ก่อนก็แบบจริงๆหนูมาอยู่เมืองไทยนี่ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นี่ประมาณหกเจ็ดปีพี่น้องบัดทีนี้ก็บ่ได้อยู่แล้วเนาะอุ๊ยมีความคิดถึงนะได้มาเยือนที่เก่านะทุกคน โอ้โฮ ถ้าตรงไปนะคะก็จะเป็นสี่แยกสี่พระยานะคะทุกคนถนนมหานคร ถ้าเลี้ยวมาทางนี้ก็จะเป็นหัวลำโพงนะคะไผเป็นเด็กหัวลำโพงนะเจ้าบ่
ไปเป็นเด็กหัวลำโพง
เจ้าเป็นคนเป็นเด็กหัวลำโพงเก่าบ่แม่นบ่
อืมตอกสลักหิน
ฮะ
อยู่ในซอยสลักหิน
อ๋อ อยู่ในซอยสลับหิน อันนี้เป็นนี่แหละสี่แยกห้าแยกหกแยกหัวลำโพงเนาะทุกคน โอเคค่ะ นี่ทุกทุกคนอันเนี้ยด้านหน้าของเราก็จะเป็นวัดไตรมิตรนะ ที่เราเคยพามาไหว้แล้วครั้งหนึ่งเนาะ เป็นหลวงพ่อทองคำนะทุกคน ท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ใกล้สิฮอดเป้าหมายแล้วเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้เราสิขอจบคลิปเนาะ
ข้างหน้าก็วงเวียน เรียน
วงเวียนโอเดียนนะคะ
เป็นเป็นจุดเริ่มต้นของเยาวราช
เป็นจุดเริ่มต้นของเยาวราชนะคะท่านผู้ชม โอเค โอเค ขอจบคลิปก่อนแล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะท่านผู้ชม ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย ติดตามคลิปต่อไปเนาะ ว่าสิพาไปเลาะไปเที่ยวทางไหนอีกเนาะทุกคน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย